สวัสดียามเที่ยงครับผม ก่อนเที่ยงครับผม นี่ผมก้อยจ่อย มาถึงป่าแล้วนะครับ ก็เดิน หา ดูผึ้งนะครับ ดูผึ้ง อันนี้ก็มาถึงตั้งแต่เช้ากันแล้วนะครับ เจอแต่มิ้มนะครับ เดี๋ยวก็จะไปจัดมัน นะครับก็หุงข้าวเพิ่งเสร็จครับผม หุงข้าวนี่ฮะกองฟืนอยู่นั่นนะครับหุงข้าวเพิ่งเสร็จ ข้าวของผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ของคนป่านะครับ มีเครื่องในไก่ ผัดหยวกกล้วยนะครับ ก็มีกุนเชียง ดอกสลิดก็เก็บเอาแถวในป่าแถวนี้นะครับ เยอะมากเลยครับ ดอกสลิด แถวแถวบ้านพี่ๆเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ผมเรียกว่าดอกสลิดนะครับ ดอกสลิดหรือดอกขจร มีหยวกกล้วยนะครับ จิ้มมีน้ำพริกปลาร้านะครับ แล้วก็มีน้ำพริกเผานะครับ น้ำพริกเผากากหมูนะครับ ก็ มีคนอภินาการมาให้นะครับ สำหรับน้ำพริกนะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันนะครับ ทานข้าวด้วยกัน เดี๋ยวผมก็กับไอ้จ่อยก็ จะไปเดินดูผึ้งกันต่อนะครับ กินเลยจ่อย เพิ่งทำเสร็จนะครับเพิ่งทำเสร็จ เดิน กันตั้งแต่เช้าแล้ว จนเกือบเที่ยงนะครับเพิ่งจะมาหุงข้าวนะครับ ข้าวก็โอ้โหสองคนหุงซะหม้อเบลอเลยนะครับไอ้จ่อยก็ตัวติดเดียวผมก็ตัวติดเดียวนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามผึ้งก่อนนะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ เยอะมากนะแมลงวันก็เยอะนะครับช่วงนี้ อยู่ในป่าปาล์มนะฮะ โอเค กับข้าวง่ายๆครับผมเพิ่งทำเสร็จนะ โอเคผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ